ทิปเล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนที่เอาเป้ขึ้นเครื่องเนี่ยว่าเราควรเอาอะไรไปบ้างพลอยก็บอกจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ คนอื่นก็จะมี choice ต่างๆไปก็ลองพิจารณากันดู ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่เคยไปเลย ทริปนี้นะคะพลอยไปฟุกุโอกะทั้งหมด 15 วันนะคะ ไปกัน 3 คนพ่อแม่แล้วก็พลอย เรามา checklist กระเป๋าขึ้นเครื่องกันเลยดีกว่า กระเป๋าที่เราถือขึ้นเครื่องเขาจะเรียกว่า carryon นะคะ น้ำหนักก็จะถูกกำหนดไว้ไม่เกิน 7 กิโลกรัม แล้วก็คนหนึ่งเนี่ยถือไปได้อย่างมากที่สุดคือ 2 ใบนะคะ แต่ 2 ใบนี้น้ำหนักต้องไม่เกิน 7 กิโล โอเคไหมอ่ะ มาดู list ของนะคะ อย่างแรกเลยคือเสื้อผ้ากันหนาวค่ะ เห็นเราแต่งตัวดูหนาวตั้งแต่อยู่ที่สนามบินเนี่ย อย่าคิดว่าเราเห่อนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพอขึ้นไปบนเครื่องบินมันจะหนาวมากเลย ถ้าเปรียบกับการที่เราเปิดแอร์ มันก็น่าจะสัก 20 อะไรแถวเนี้ย 20 องศาหรือน้อยกว่านี้พลอยไม่แน่ใจนะ แต่ก็คือหนาวอะ่ะ ตอนขึ้นไปครั้งนี้พลอยใส่กางเกงขายาวนะคะ แบบเป็น Heattech ด้วยนะ แล้วก็เสื้อยืดธรรมดา เสื้อแจ็คเก็ตยีนพลอยก็รู้สึกหนาวนิดหน่อย แต่ที่หนาวมากเย็นมากก็คือที่มือนะคะ แต่เนื่องจากว่าสิ่งแรกที่พลอยต้องเตรียมไปเลยเนี่ยคือเสื้อผ้ากันหนาวบนเครื่อง เราก็ดูตัวเองก่อนว่าเราเป็นคนขี้หนาวไหม อย่างพลอยเนี่ยพลอยจะหนาวมือหนาวเท้านะคะพลอยก็เลยเอาเสื้อ Heattech ไปตัวหนึ่งบางๆ กะว่าประหยัดพื้นที่ แล้วพอหนาวบนเครื่องเนี่ยก็เอา Heattech มาพันมือไว้ ก็รอดมาได้นะ ส่วนคุณแม่เขาก็จะมีเสื้อกันหนาวเลยค่ะ อีกตัวหนึ่ง นอกจากกันหนาวบนเครื่องแล้วเนี่ยพลอยดูไปถึงวันรุ่งขึ้นด้วยนะคะ ว่าตอนที่เราไปเช้าที่สนามบินญี่ปุ่นน่ะ เราจะต้องเผชิญกับสภาพอากาศแบบไหนพลอยก็จะเตรียมของที่เอาไว้เผชิญสิ่งนั้นน่ะไว้ในกระเป๋าเป้ใบเล็กเลย เพราะว่าพอไปถึงที่สนามบินเนี่ย เราอาจจะต้องรีบไปต่อรถไฟ ต่อ shuttle bus หรืออะไรแบบนี้นะคะ เราอาจจะไม่มีเวลาเปิดกระเป๋าใหญ่ ก็เลยเตรียมไปเลย แต่สำหรับใครที่มีเวลาเปิดกระเป๋าใหญ่จัดไว้แล้วก็ทำตามสบายนะคะ วันที่พลอยไปถึงเนี่ยพลอยจะต้องเดินทางไปที่เมืองนางาซากิจากฮากาตะนะคะ มันต้องนั่งรถหลายต่อ แล้วในรถไฟเนี่ยมันมีฮีเตอร์ค่ะพลอยก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเสื้อกันหนาวฟูฟ่องไปนะ พลอยก็จะเตรียมไปแค่ Heattech บางๆ อีกตัวหนึ่งเท่านั้น ต่อมาคือยาประจำตัวเข้าใจง่ายๆเนาะ แล้วก็ขวดน้ำเปล่าไซส์เล็ก อันนี้เอาไปทำไม เอาไปเพราะว่าตอนที่เรา loading กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ โหลดกระเป๋าใหญ่ใต้เครื่องแล้ว แล้วเรากำลังเดินเข้าไปที่ตม.ถ้าเรามีของเหลวที่เกินปริมาณที่เขากำหนด เขาจะให้เราทิ้งใช่ป่ะ แต่ว่าเวลาขึ้นเครื่องบินไปอ่ะ บางทีเราจะกระหายน้ำ แล้วเราก็ไม่อยากจะซื้อบนเครื่อง เพราะมันแพง วิธีการของพลอยนะ ก็คือพลอยเอาขวดเปล่าไซส์เล็กสุดอะค่ะ ที่เราซื้อได้ในเซเว่นน่ะ ไปด้วย ใส่กระเป๋าไป แล้วเราก็ผ่านตม.ไปได้แบบชิลๆ เพราะว่ามันคือขวดเปล่าไง แล้วพอเราเข้าตม.ไปแล้วนะคะ เราเดินไปที่ gate เพื่อจะขึ้นเครื่องใช่ปะ ตามหน้าห้องน้ำอ่ะทั้งดอนเมืองและสุวรรณภูมิเขาจะมีที่ให้เราดื่มน้ำได้ มันก็จะเป็นก๊อกกดๆอะค่ะ พลอยก็เอาไอ้ขวดเนี่ยแหละไปเติมน้ำ แล้วพลอยก็เอาขวดน้ำเนี่ยขึ้นเครื่องได้ พลอยก็ไม่ต้องซื้อน้ำบนเครื่อง ถ้าหิวน้ำกระหายน้ำมากพลอยก็ เอาน้ำในกระเป๋ามาดื่มได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการของพลอย ต่อมาครีมทาหน้าทาตัวลิปมัน อันนี้แล้วแต่นะคะ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็แมสเนาะ แปรงสีฟัน ยาสีฟันเนี่ยเอาขึ้นไปพลอยไม่ได้แปรงบนเครื่องนะ เพราะว่าพลอยบินกลางคืนใช่ป่ะพลอยแปรงฟันไปแล้ว พลอยก็จะลงมาแปรงตอนเช้าตอนที่ถึงญี่ปุ่นนะคะ ต่อมาอุปกรณ์พวกมือถือต่างๆนะคะ ก็แล้วแต่ใครมีอุปกรณ์อะไร power bank เน็ตซิม อะไรเตรียมไปใส่กระเป๋าเป้เล็กไว้เลยนะคะ อุปกรณ์กล้อง เวลาที่เราไปถึงเปลี่ยนซิมเนี่ย มันจะได้ทำได้เลยนะ ไม่ต้องไปรอเปิดกระเป๋าใหญ่อีก แล้วบางคนมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นคือกระเป๋ามันหาย กระเป๋าใหญ่มันหายเนี่ย เราอย่างน้อยจะได้มีเน็ตซิมสำหรับติดต่อคนอื่นๆได้นะคะ ต่อมาปากกา แนะนำให้เป็นปากกาน้ำเงินนะคะ ปากกาสีดำเนี่ยบางทีมันทำ ธุรกรรมบางอย่างไม่ได้ ต่อมาแว่นตา หมวก พาสปอร์ต แล้วก็กระเป๋าตังค์ ส่วนยิบย่อยอื่นๆก็แล้วแต่นะคะ ของพลอยเป้ขึ้นเครื่องก็จะมีประมาณนี้ค่ะ